สิ้นสุดการรอคอยสักที สามสิบห้า ปี
นี่เจอแม่นี่จะทำอะไรอันดับแรกเนี่ย
ก็คงจะ กอดแกแล้วก็ไหว้แก แล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบนะ
พร้อมนะ โอเค งั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันข้างหน้านี้ก็ได้เนาะเดี๋ยวเข้าไปอยู่ข้างในบ้านก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวให้ลูกเรียกแม่แล้วแม่ค่อยเปิดประตูออกมาโอเคไหม
ค่ะ
โอเค
อ๋อ
มองอะไรนะปิดไม่ให้ดูแล้วเดี๋ยว
<laughs>
<laughs>
จำ จำเขา เขาหน้าแกได้
จริงเหรอ
จำเขาหน้าแกได้เลยนะ แกไม่เปลี่ยนไปเยอะหรอก
ทำไมคิ้วชนกันอย่างนั้นนะ
ใช่ไหมนะ
ใช่ไหมคือหมายถึงว่าคิดว่าคนนั้นคุณแม่เหรอ นี่เจอแม่นี่จะทำอะไรอันดับแรกเนี่ย
ก็คงจะ กอดแกแล้วก็ไหว้แก แล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบนะ แกคงจะ คิดถึงมากอะนะ ดู
แล้วพี่อ่ะคิดถึงแม่ไหม
ฮะ คิดถึงครับ คิดถึง อยากจะเต็มปากเต็มคำสักทีอะ
แม่ครับเนี่ย
ครับครับ อ๋อ อันนั้นแฟนเหรอครับ
รอต้อนรับอยู่ใช่ครับแฟนคุณแม่ เขาก็รู้เรื่องพี่ต๋องนะ คุณแม่เล่าแม่ไม่เคยปิดไม่เคยอะไรเลยแม่เล่าเพราะแม่เขาก็คิดถึง
รู้มาตลอดใช่ไหม ดีครับ ผมกลัวแกจะไม่
เขาไม่ไม่มีปัญหาเลยเขายินดีมากๆด้วยแล้วเขาก็รู้เรื่องพี่ต๋องมาตลอด
ดีอย่าง แกแกก็ ไม่คาดไม่คาดฝันใช่ไหมครับ
เหมือนเขา เอ่อเขาอยู่กันเหมือนเป็นกำลังใจให้เขาว่าตั้งแต่แม่แยกมาก็มีคนเนี้ยอยู่กันมาสามสิบกว่าปีแล้ว
ก็ดีใจครับแกพอแกแยก แกออกมาจากทาง ทางพ่อแกก็มาเจอแฟนปัจจุบันแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดี
แกก็ใช้ชีวิตทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อยู่กับคนนี้มา
เนี่ยอยู่แบบธรรมชาติดีเนาะ
ไกลสุดขอบฟ้าตามหาหัวใจ อีกครึ่งที่หายคงอยู่ตรงนั้น เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ